สวัสดีคนมาสาระครับ ของที่ทุกคนอยู่ทางด้านหน้านะครับ ตัวนี้เราซื้อของไปแจกงานไทยเฟสโตเกียวและนาโกย่านะครับที่จะถึงภายในสัปดาห์นี้ที่โตเกียววันที่ 10 ถึงวันที่ 11 แล้วก็ 17 ถึง 18 ที่นาโกย่านะครับเดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่าว่า เราซื้อไปแจกคนญี่ปุ่นครั้งนี้แล้วก็คนไทยเรามีอะไรบ้าง ก็มีกางเกงช้างทั้งหมด 6 ตัว 6 สีเลยนะครับ สีเขียว สีฟ้า สีดำสีเขียว สีน้ำตาล สีดำทองนะทุกคน 6 ดีไซน์ไม่เหมือนกันแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับเราขายประมาณตัวประมาณเกือบ 2,000 เยนแต่ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ 200-300 บาท แต่เราได้มาในราคาตัวละ 70 บาทเท่านั้นนะครับ เราไปซื้อที่สำเพ็งมา แล้วก็ขนม แล้วก็ของต่อมาครับ อันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็คือน้องหมูเด้งนั่นเองนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นแบบกำอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยก็คือแบบไว้บีบนะครับ เป็นน้องหมูเด้ง ตัวนี้เราได้มาหมด 12 ตัว แล้วก็กิ๊บหนีบผมครับ ตัวนี้เราพยายามให้เป็นกิมมิคภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าหาผัวใหม่ 30 ยันแจ๋ว วันหยุด คนน่ารักจีบได้ วันนี้รวย ก็คือแบบเราจะพยายามให้มันเป็นภาษาไทยเพื่อให้เป็นกิมมิคให้คนญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ แล้วต่อมานะครับ อันนี้เป็นยาดมหงไทยนั่นเองนะครับ เป็นของซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยนะครับ นี่เราได้มาทั้งหมด 12 นี่อันนี้ 12 อัน 12 อันก็คือ 24 อันนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด 2 แพ็ค แล้วก็ยาดมตาโป๊ยเซียนที่ญี่ปุ่นเราจะบอกว่าขายในดองกี้แพงมากนะครับ แต่ถ้าเราซื้อที่นี่อันละประมาณ 17-18 บาทนะครับ เราไปได้ที่สำเพ็งมา แล้วก็ยาดมตัวนี้นะครับ ยาดมตัวใหญ่อันเบ้อเร่อเลยนะครับ เท่าหน้าเราเลยนะครับ ก็ของที่เราซื้อมาทั้งหมดนี่นะทุกคน หมดไปเกือบ 5,000 บาท เราขอสปอนเซอร์มา เราได้สปอนเซอร์มา 2 เจ้าเนาะ เป็นฮาโตนากาโนโตเกียวนะครับ เป็นบริษัทขนส่งของภายในโตเกียวแล้วก็ทั่วญี่ปุ่น แล้วก็นอตโตเซนเซเรียนภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นหรืออยากขนของย้ายบ้านก็สามารถติดต่อได้ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนะครับ มาเป็นสปอนเซอร์ของเราในงานถ่ายงานไทยเฟสปีนี้นั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์มากๆเลยนะครับ แล้วมาเจอกันที่งานไทยเฟสโตเกียวและนาโกย่านะครับ ของแจกมากมาย